นิสสันมาร์ชแอร์ไม่เย็น เป็นที่อะไร เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับผม นี่ก็เสนอลูกค้านะครับทำการ ถอดตู้นะครับทำการถอดตู้ออกมาตรวจเช็คนะครับผม เพราะว่า เป็นจุดที่น่าต้องสงสัยที่สุดนะครับ ในของ ระบบแอร์ของนิสสันมาร์ชนะครับ ก็ตามคาดนะครับผมตัวนี้เราใช้เครื่องมือนะครับ ในการตรวจสอบนะครับผม ก็ อ่านี่นะครับ เขียวเนี่ยนะครับผม รั่วแล้วนะครับ นี่ด้วยนะครับผม เขียวนี่ด้วยนะครับ อ่า ที่เห็นเห็นนะครับรั่วนะครับ ตู้แอร์รั่ว เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผมเปลี่ยนอย่างเดียวตัวนี้ บางคนปะได้ช่างปะได้อ่าก็อันนี้ไม่เถียงครับว่าปะได้นะครับ แต่ปะแล้วจะใช้งานได้นานไหมนะครับ เพราะการรื้อในแต่ละครั้ง อ่ามันหมายถึงการบอบช้ำของ อ่าชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกตู้อะไรเอ่ยนะครับ พวกนี้ อ่า วันนี้ปะพวกนี้เสร็จใช้ไปได้อาทิตย์รั่วจุดอื่น อ่าแบบเนี้ย ถามว่าใครรับผิดชอบ ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้รั่วจุดเดิมเนาะช่างก็ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้นะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนคือการตัดปัญหานะครับ ตัดปัญหา แต่ว่าช่างนั้นก็ต้องรับผิดชอบนะครับผมเพราะว่าช่างเป็นคนเปลี่ยนอะไหล่ให้นะครับ เห็นชัดเจน อ่าอย่างในกรณีนี้เดี๋ยวช่างเจจะเสนอลูกค้าเปลี่ยนตู้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการล้างแผงแอร์นะครับผม อ่านิสสันมาร์ชลูกค้าเลือกนะครับ ลวดเปลี่ยนตัว receiver dryer นะครับลวดเปลี่ยน receiver ไปด้วยเลยนะครับผม ก็เลยจัดการถอดแผงออกมาล้างด้วยนะครับผม นี่ก็จัดชุดแอร์นะครับ ชุดซ่อมแอร์ ลูกค้าให้ จัดชุดที่มี receiver dryer นะครับผม นี่ก็จะเป็น receiver dryer นะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนกับแผงคอนเดนเซอร์นะครับผม ตู้แอร์นะครับผม อะไหล่เก่าลูกค้าก็จะมีเพียงข้อต่อกับ expansion valve นะครับผมที่ ยังคงเป็นอะไหล่เก่าอยู่นะครับ พวกนี้จะเป็นอะไหล่ใหม่ทั้งหมดนะครับผม ชุด O-ring หกตัวนะครับน็อตสแตนเลสสี่ตัว ตู้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตู้สเปคนะครับผมสเปคเดียวกับตู้ติดรถยนต์นะครับผมตู้ที่ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสเปคเดียวกัน ฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้จะใช้ฟิลเตอร์ของ อ่า Protect Filter นะครับผม มาดูสภาพอะไหล่เก่าก่อนนะครับ ตัวนี้ตู้รั่วนะครับผมก็อะไหล่เก่าตู้แอร์นะครับผม ก็จะเห็นนะครับว่ามันลายเดียวกันนะครับ มีชั้นน้ำยาเท่าๆกันนะครับผม ผมถึงเรียกว่าเป็นตู้สเปคนะ O-ring นะครับหกตัวนะครับ น็อตนะครับ อันนี้เป็นน็อตเหล็กนะครับ แต่ทางร้านเราจะเป็นน็อตสแตนเลสนะครับผม ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์เก่าของลูกค้า นะครับ ก็ หมดสภาพแล้วนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นชุดซ่อมนะครับ ในการเปลี่ยนตู้แอร์นะครับผม แล้วก็น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับผม ตัวนี้ต้องชดเชยน้ำมันคอมเพรสเซอร์ด้วย โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับนิสสันมาร์ชนะครับผม เปลี่ยนชุดซ่อมตู้นะครับ แล้วก็ล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์ อ่า ค่าความเย็นนะครับผม ค่าแรงดันความร้อน แจ่มๆกันไปนะครับผม ตัวนี้ใช้วาล์วเดิมนะครับ Low pressure นะครับ ตอนนี้อ่ายี่สิบ พี เอส ไอ นะครับผม ระบบตัดนะครับ อ่า ระบบต่อ High pressure นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Low ยี่สิบ High หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม มีเสียงพัดลมเริ่มดังแล้วนะครับผม เย็นเจี๊ยบนะครับ อันนี้รับประกันงานหนึ่งปีนะครับ ตู้แอร์มีปัญหาเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับผม ไม่ต้องรอเคลม มาดูความเย็นกันครับ อ่า คนละโลกกันเลย อ่า รถวิ่งมานะครับ รถวิ่งแค่ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสามกิโลเมตรนะครับผม ตอนนี้ อ่า ตู้รั่วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อุณหภูมิที่ทำได้นะครับผม หกจุดหนึ่ง องศานะครับ อ่า หกจุดสี่ นะครับผม อ่า อุณหภูมิที่ผมนั่งอยู่นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ องศานะครับผม อ่า ค่อยๆลง ค่อยๆเย็นนะครับผม เย็นเจี๊ยบนะครับ อ่า เรียบร้อยกันไปนะครับผม โอเคครับ สำหรับนิสสันมาร์ชนั้น อ่า เราจัดกัน ให้สุดทุกคันอยู่แล้วนะครับ ขอแค่ว่าอย่าลดสเปคของนะครับ รับรองเย็นและทนแน่นอนนะครับผม โอเคครับ ฝากร้านเล็กๆนะครับผมในซอยน้อยๆนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม อ่าร้าน พี เจ แอร์รถยนต์นะครับ ตั้งอยู่ซอยเวียงบัวนะครับ บริเวณสี่แยกไฟแดงราชภัฏเลี้ยวเข้ามาในซอยหน่อยหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ